แม้นอยู่แสนไกลสุดแดนดินฟ้านั้น ถึงมีสุขสันต์ก็ลืมเวียงจันทน์ บ่ได้ จากนานแสนนานยังห่วงญาติมิตรทั้งปวงข้าสุดอาลัย ดวงใจคะนึงทุกวัน เมื่ออยู่ผู้เดียวยิ่งเปลี่ยวยิ่งคิด เศร้า เหมือนนกขี้เหงาอยู่ในกรงทอง อัดอั้น สุขกายทุกข์ใจเมื่อจากเมื่อยามได้พรากแคว้นถิ่นเวียงจันทน์ ถิ่นฐานนครของลาว
สวัสดีครับ ผมเอก คนเดินทางนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นครหลวง Vientiane เย็นวันที่ 29 มีนาคม 2566 นะครับ นครหลวง Vientiane ยามเย็นนะครับ ก็ ขวามือนี้คือตลาดเช้ามอ คือผมพักอยู่แถวๆนี้แหละครับ ก็จะมาอัปเดต Vientiane นะครับ มาคราวนี้เนี่ยก็ จะมาเน้นที่ Vientiane นะฮะ แบบเน้นๆนะฮะ <laughs> ก็ไปแขวงคำม่วนมานี่FC เนี่ย เยอะเลยนะครับ บอกว่า ขอเป็นบรรยายเป็นภาษาไทย <laughs> เหมือนเดิม <laughs> คือไปคำม่วนเนี่ยผมก็บอกไปแล้วในคลิปนะฮะแต่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ดูคือ ยังไงล่ะ ผมบอกว่าผมต้องการเอาบรรยากาศ แขวงคำม่วนนะครับ เพราะว่าคำม่วนกับ คนทางสกลนครนครพนมเนี่ยมันพูดจาภาษาเดียวกันก็เลยอยากจะพูดสำเนียงคำม่วนนั่นเองนะฮะ หลายคนเนี่ยก็ บ่นเลย <laughs> เพราะว่าเขาฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่า ผมบอกไว้ก่อนนะ FC ผมนะครับ ผมชอบทำช่องลาวก็จริงนะฮะ แต่ว่า คนที่ชมช่องของผมส่วนใหญ่นะเป็นพี่น้องคนไทยนะครับ <laughs> เห็นผมทำเกี่ยวกับลาวแล้วอย่าคิดว่า <laughs> พี่น้องคนลาวดู ส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่นะครับ คนที่ดูส่วนใหญ่คือเป็นพี่น้องคนไทยเกือบ 70% นะฮะ 60 ถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะหมายถึงว่าแต่ละคลิปนะมันก็ไม่แน่นอนนะครับ นะฮะแต่ว่าก็พี่น้องคนลาวเนี่ย อันดับ2เนี่ย <laughs> ไม่ใช่ลาวในนะครับไม่ใช่ลาวที่สปป.ลาวนะครับเป็นลาวนอกนะครับอยู่อเมริกานะฮะ อันดับ3ถึงเป็นลาวในนะครับ ทีนี้ผมมา Vientiane นี้ผมจะเอาใจ FC ที่อยู่ ต่างประเทศหน่อยนะครับ พี่น้องลาวที่อยู่อเมริกาฝรั่งเศสแคนาดานะครับ ก็เพราะว่ามี FC หลายคนนะบอกว่าให้ไปถ่ายตรงนั้นตรงนี้ให้ดูหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ คอมเมนต์มาแต่ผมไม่ได้ไปสักทีหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแถว Vientiane เนี่ยน้อยใจหรือเปล่าไม่รู้นะหลังๆไม่ได้มาคอมเมนต์ช่องผมเลย <laughs> ก็วันนี้นะครับจะ พาชม Vientiane แบบยามเย็นนะครับ ถนนนี้เป็นถนนสายหลักนะครับ ก็เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับถนนลานช้างนะครับ คือ ยังไงอ่ะ หลายวันก่อนนี้มันฝุ่นมันหนามากเลยนะครับจะมองไม่เห็นเนี่ย จะมองไม่เห็นประตูใส่เลยนะฝุ่นมันปกคลุม Vientiane ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะฮะ ก็ ผมก็ยังลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะตกลงนี้มันจะได้มาเที่ยว Vientiane ไหมจะได้มา Vientiane ไหมเพราะ ผมแบบ จะมาแบบยาวๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าก็เหมือนกับฟ้าเป็นใจอ่ะเมื่อคืนเนี่ยฝนก็ตกนะครับ ที่ Vientiane นะฮะฝนตกหมอกหายไปแล้วนะฮะ มาวันนี้เนี่ยพอผมมาเขาก็ตกหนักเลยนะฮะตกต้อนรับนะฮะ ถือว่าโชคดีครับ อันนั้นอากาศมันจึงเย็นๆสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ดูว่าวันนี้เขาจะเปิดแสงไหมแสงสีไหมนะครับที่ประตูใส่นะครับ ก็รอรุ้นนะครับ สำหรับคนที่ สอบถามนะครับว่ามานครหลวงแล้วจะไปมาแลกเงินตรงไหนนะครับใกล้ๆกับตลาดเช้าเนี่ยนะครับสำหรับพี่น้องคนไทยนะถามในกลุ่มถาม เยอะเลยนะครับก็ ผมก็จะ แนะนำนะครับอัปเดตให้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะตรงนี้เลยตรง แถวๆนี้ก็ยังมี ร้าน นี่ฮะ เปลี่ยนเงินอยู่นะฮะ 2-3 ร้านเนี่ยตรง ก็คือถ้ามาจากตลาดเช้ามอเนี่ย ตลาดเช้ามอเนี่ยก็อยู่แถวๆนี้นะฮะเลี้ยวขวามาแต่ถ้ามาจากคิวรถตลาดเช้าเนี่ยครับก็ข้ามถนนมาตรงตลาดเช้ามอนะครับข้ามฝั่งมาเลยนะครับก็จะเป็นตลาดเช้ามอคือรถมันมาจากอุดรธานีมันจะมาจอดที่ จะมาจอดตรงตลาดเช้าใช่ไหมครับก็ข้ามถนนมาก็จะเป็นตลาดเช้ามอก็มันจะมี มินิบิ๊กซีอะครับ ดูป้ายบิ๊กซีอีกฝั่งหนึ่งอะดูป้ายบิ๊กซีนะครับก็จะเห็น แล้วก็เราก็เดินมานะฮะมาแถวๆเนี้ยก็จะมี ร้านแลกเปลี่ยนเงินนะครับก็จะมีอยู่ 2-3 ร้านก็ นะฮะ เขาก็ยังเปิดบริการอยู่นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเนี้ยฮะ จะเป็นเมย์แบงค์เป็นธนาคารกรุงศรีเป็นJDB นะครับธนาคารร่วมพัฒนาเนี่ยนะครับ จุดสังเกตนะครับ หาไม่ยากนะครับ สถานีจะเป็น ธนาคารทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็จะเดินไปประตูไซนะครับจะไปดูประตูไซยาม ราตรีมันจะ เป็นอย่างไรนะฮะ จะสวยแค่ไหนนะฮะ คือผมก็เคยมาถ่ายแล้วนะ ยามเย็นนะฮะมันสวยมากแต่ว่า ผมก็งงว่าผมไปถ่ายลงคลิป YouTube ตรงไหนอะไรยังไงผมงงมากเลยทำไมผมไม่เห็นนะฮะ หรือว่าผมถ่ายแค่แบบ แนวตั้งลงช็อตลง เพจ นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะ วันนี้เนี่ยอากาศที่นคร Vientiane นี้คือมันเย็นแบบสบายๆนะครับเหมาะเดินเล่นเลยอะ <laughs> ไม่ร้อนครับเพราะว่ามันเจอฝนเนี่ยฝนแบบ คือ Vientiane เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเจอปัญหา ไฟป่านะครับที่เมืองสังทองก็หนักเลยนะ ฮะ ก็ ดับยังไงก็ไม่ได้ก็คือควันนี่มันปกคลุมทั้งเขต Vientiane แล้วก็เขตฝั่งไทยด้วยละมั้งฮะเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆบริเวณเดียวกันไง พอฝนมานี่ก็จบเลยนะครับ ไฟก็น่าจะดับเพราะว่ามันแบบมาแบบจัดเต็มนะฮะแล้วก็ ไฟก็น่าจะดับควันก็น่าจะหายก็ ถือว่าโชคดีนะครับ คือถามว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เกษตรกรพี่น้องคนลาวเนี่ยนะฮะ เผาไร่ ผมไปลาวมาทั่วลาวเหนือ มาแม้กระทั่งที่ คำม่วนนะครับก็เนื่องจากราคามันสำปะหลัง ราคาอ้อยเนี่ยมันสูงนะครับ ดังนั้นพี่น้องคนลาวเขาบุกเบิกพื้นที่ทำกินใหม่เยอะเลย ก็ ผมอธิบายไปแล้วนะครับผมไม่ขอวิจารณ์เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้ในช่วงไหนที่พืชไร่ราคาสูงเนี่ยก็ขยายพื้นที่นะครับป่าไม้ก็หายนะฮะ ถามว่า มันจะหยุด ถางป่าได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับรัฐบาลต้องควบคุมประมาณอย่างนั้นนะครับ โอ้อันนี้เขาเปิดไฟนะ น่าจะเปิดไฟแล้วเริ่มแล้วนะครับคือเขาจะเปิด 18 นาฬิกานี่มันเลยมา หลายนาทีแล้วนะครับ ดังนั้นพอเผาอ่ะมันก็หนักฮะ มันไม่ใช่แค่ ประเทศลาวนะประเทศไทยก็หนักนะครับ แล้วก็ประเทศเมียนมาด้วยรัฐชานเนี่ยโอ้โหก็หนักเหมือนกัน อันนี้ สาวที่ไหนไม่รู้ มาถ่ายน่าจะเป็นสาวเกาหลีหรือเปล่าหรือญี่ปุ่น ถนนเส้นนี้ก็ไป ดงป่าลานนะครับไป Vientiane เซ็นเตอร์ไปได้แต่ผมเนี่ย ผมจะไป ทางนี้นะครับ ถนนล้านช้างนี่แหละนะฮะ อ๋อมี ซาลาเปา พอดีเลยซาลาเปา ซื้อซาลาเปากินหน่อย ซาลาเปาขายจังได
แผงอันกีบ
เอาลูกเอา ลูกหนึ่ง
เอาจะก้อน
ฮะ
เอาจะก้อน
เอาก้อนหนึ่ง <laughs> ห้อง ตอนแรกอันนัดน้องไส้ไปกินข้าวนะเขาแรกนะ ยานอิ่มก่อน <laughs> มันแบบนัดแบบว่าหุ่นนะ9 โมงหุ่นนะไอ้7 โมงหุ่นนะกว่ามันสิแล้วงานแล้วเวียกมานะ มาซื้อซาลาเปาอ้ายเพิ่นเป็น FC เอกคนเดินทางเพิ่นโอ้จำเสียงเพิ่นว่าจำเสียงได้เสียงหล่อๆนะ <laughs> มีอย่างซี่ประมาณ 4-5 คนเหรอเด้
โอ้
ไปนั่งคุยก็คุยบ่ได้ว่าอย่างดอกไปนั่งคุยก็เอ้าเสียงก็คุ้นๆไปท่าแขกอ่ะคืออ้ายเว้าเลยเสียงก็คุ้นๆบ่เห็นหน้าเพราะว่าบ่ได้ให้เห็นหน้าเด้
เนี่ยแม่นบ่เห็นหน้าเลยฟังเสียงเอาอันนี้ก็ได้
ฟังเสียงเอา แต่แม่นแล้วสามเหลี่ยมคำเนี่ยคอยผู้เดียวละย่างไปละน้องซ้ายมันมาฮับน่ะย่างเข้าไป
ย่างไป เอาก็บ่ได้ว่าหยังเจ้าว่ากันนะบัดแล้วมีน้องชายเจ้าบ่พาขี่รถเลาะ
อันนั้นละ มันเฮ็ดเวียกอยู่หั่น เราบัดนี้นัดกันไว้ว่าที่อันไปอัน สิ มันสิมาฮับแต่มันติดเวียกอะนะก็เลยโอ้ตายเราตัดพ่อมันว่าย่างเลยย่างไปป่ะเนี่ย สุดท้ายมันทักมาพอดีมันก็เลยมาฮับอะนะโอ้ FC ว่ามันเป็นอย่างที่หลายคนแล้วไปเซ่กองเขาก็ถามเนี่ยเพราะไปนั่งคุยเสียงอ้ายยังซี่เนี่ยคุ้นๆวะ <laughs> นี่ก็เพิ่งมาจากหลักซาวเนี่ยเพิ่งมาเนี่ย
แม่นก่อนก็ไปเห็นตอนเราไปลักซาวไป จังมีตู้นั่นไงไข่มดแดงมาขายเลยเห็นกับตาแล้วกับตาแล้วขวัญมาแล้ว
แล้วละ
ก็ยังหัวขวัญอยู่
อันนั้นอยู่มหาไซอันนั้นน่ะ อันนั้นอยู่มหาไซ
ไปลักซาว
มหาไซที่ไปลักซาวอันนั้นน่ะ ของเพื่อนอันความมามีน้อยเดียว แล้วบัดนี้คอยก็ว่าเสียน ให้เงินเพื่อนละลืม ค่าได้ถ่ายคลิปเพื่อนละกะเอาลืมเลย โอ้ยว่าเป็นบาปบ่เนาะ เจอ FC พอเย็นๆเนี่ยเขาเปิดไฟเนี่ยมันจะสวยนะฮะฝั่งนี้เปิดไฟแล้วสวยแล้วนะครับ แล้วก็อากาศมันเย็นๆนะอากาศเย็นๆสบายๆโอ้ไม่น่าเชื่อเจอ FC แบบนี้อีกแล้วนะครับประเภทแบบ เขาจำเสียงได้อะ <laughs> เพราะว่าผมไม่ค่อยเปิดหน้านะครับมีไม่กี่คลิปที่เปิดหน้านะครับ ก็มี FC จำนวนมากนะพยายามบอกว่าขอเห็นหน้าหน่อยขอเห็นหน้าหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้เปิดให้ดูเท่าไหร่นะ มันเป็นเหตุผลส่วนตัวนะไม่ได้หมายว่าผมเพราะว่าผมขี้เหร่อะไรยังไงหรอกนะครับแต่ว่ามันเป็นเหตุผลส่วนตัว คือจริงๆแล้วการเปิดหน้าเนี่ยก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนั่นแหละครับ <laughs> คนที่มาคอมเมนต์ในช่องผมหลายๆคนเขาบอกว่าชอบเพราะว่าไม่ได้เปิดหน้านี่แหละครับบางทีเขารำคาญในการเปิดหน้าอะไรอย่างนี้นะ แต่บางคนก็อยากจะเห็นอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่บางทีการเดินทางในลาวในนั่นในนี่เนี่ยบางทีผมชอบอะไรที่มันเป็นส่วนตัวไม่อยาก วุ่นวายกับคนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับนั่นเป็นเหตุผลส่วนตัวของผมนะ มันจะเริ่มสวยแล้วถ้ามันมืดๆมันจะสวยนะครับ แกจำเสียงผมอะผมนึกถึงที่คำม่วนเลยแบบเดียวกันเลยเป๊ะเลย <laughs> เจ้ามัน หนุ่มสกลคนจริงใจบ่ <laughs> ไม่มั่นใจแกมาถามนะครับ เริ่มสวยแล้วนะครับ นครหลวง Vientiane ยามเย็นนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาถ่าย ประตูไซ ยามเย็นให้ดูนะครับแล้วก็ ประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะไปกินข้าวกับน้องชายนะครับ บ่าวคำนะครับจะมารับ ตอนนี้แก ไปขายของอยู่นะครับ <laughs> อันนี้วัดนะฮะขวามือนี่วัดจริงๆผมก็เคยถ่ายคลิปแบบ อันนี้บ่อยแล้วนะฮะ แต่ว่าเนื่องจากยามเย็นเนี่ยไม่ได้ถ่าย มันกำลังจะสวยนะฮะมันกำลังจะสวย นะฮะ คือไปฝั่งโน้นอะแล้วถ่ายย้อนกลับมานี่จะสวยนะครับ <laughs> ก็ดีใจนะเจอ FC <laughs> เพราะว่า เอกคนเดินทางไม่เหมือนคนอื่นครับคนอื่นนี่เขาเห็นหน้าเขาก็โอ้ยจำได้แล้ว แต่เอกคนเดินทางนี่ต้องได้คุยนะฮะ <laughs> คือเสียงผมอ่ะมันก็จำง่ายนะถ้าใครได้คุยนะครับใครได้ฟังนะฮะ เสียงก็จะจำง่าย มา Vientiane เนี่ยนะครับ ผมยังไม่ได้ร้องเพลงเกี่ยวกับ Vientiane ให้กับ FC ฟังเลยนะ <laughs> จริงๆมีเพลงหลายเพลงมากเลยนะครับ เกี่ยวกับ Vientiane เนี่ยนะฮะ ที่ผมชอบนะ แต่พอพูดถึงพี่น้องคนลาวที่อยู่อเมริกาอยู่ต่างประเทศอะมันทำให้ผมนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งนะครับ เพลงนี้เป็นผู้หญิงร้องนะ ชื่ออะไรนะ คนแต่งเนี่ยสอสิริวัลนะเขาเก่งมากนะฮะในการแต่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะ คนร้องนี่ชื่ออะไรนันทันตะวันนะฮะ อะไรสักอย่างนึงนะ ถ้าจำผิดก็ขออภัยนะฮะ ที่บอกว่า บ่ลืม Vientiane มาลองฟังเวอร์ชั่นเอกคนเดินทางดูนะครับ แล้วก็เนี่ยนะฮะเอาประตูไซเนี่ยแหละ <laughs> เป็น จุด นะฮะ ฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ชมประตูชัย ประตูไซยามเย็นไปด้วยนะครับ
แม้นอยู่แสนไกลสุดแดนดินฟ้า นั้น ถึงมีสุขสันต์ก็ลืม Vientiane บ่ได้ จากนานแสนนานยังห่วงญาติมิตรทั้งปวงข้าสุดอาลัย ดวงใจคะนึงทุกวัน เมื่ออยู่ผู้เดียวยิ่งเปลี่ยวยิ่งคิด เศร้า เหมือนนกขี้เหงาอยู่ในกรงทอง อัดอั้น สุขกายทุกใจเมื่อจากเมื่อยามได้พรากแควนถิ่น Vientiane ถิ่นฐานนครของลาว จากไปสู่ใต้ฟ้าประเทศอื่นห่างมิตรที่เคยสดชื่นห่างลุงป้า น้าอาว ถึงมีสุขอยู่วังทองบ่เหมือนเห็นหน้าพี่น้องลาว คิดมาแสนเศร้า ห่วงใย มิอาจหลงลืมภาพแห่งความหลัง นั้น ถึงฟ้าเปลี่ยนผันก็ลืม Vientiane บ่ได้ เมื่อยามหวนมาเยี่ยมถิ่นใต้ฟ้าเหนือดินลาวนี้เมื่อใด สุขใจเหลือคำกล่าวขาน จบแล้วครับ บ่ลืม Vientiane นะครับฟังแล้วร้องไปแล้วก็ น้ำตาจะไหลนะครับ ก็ เข้าใจความทุกข์ใจของพี่น้องคนลาวที่ อพยพโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ นะฮะก็เรื่องมันผ่านไปแล้วนะฮะ40-50 ปีแล้วก็ไม่ได้รื้อฟื้นนะก็แค่พูดให้ฟัง เพราะผมเองก็ ขนาดร้องเพลงบ่ลืม Vientiane นี้น้ำตาจะไหลเลยเนี่ย แล้วลองคิดดูว่าพี่น้องคนลาวที่อพยพโยกย้ายไปในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะฮะจะเป็นอย่างไรนะฮะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมไม่เคยโทษอะไรนะผมโทษพวกฝรั่งนะมายุแยงตะแคงรั่วให้พี่น้องคนลาวเนี่ยเข่นฆ่ากันนะ ก็หวังว่าคนยุคปัจจุบันนี้จะไม่ เป็นเครื่องมือให้พวกฝรั่ง ต่างแดนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนลาวพี่น้องคนไทยนะฮะ ให้รักกันไว้สามัคคีกันไว้นะครับเมื่อไหร่ที่บ้านเมืองสงบมันก็พัฒนานะครับอย่างตอนนี้ลาวสงบแล้วก็ พัฒนาเพิ่งจะพัฒนามา 20 ปีได้ขนาดนี้นี่ก็ว่าเก่งแล้วนะครับ นะจริงๆลาวนี่พัฒนาได้จริงๆเนี่ยปี 2540 นี่เองนะครับ มิอาจหลงลืมภาพแห่งความหลัง นั้น ถึงฟ้าเปลี่ยนผันก็ลืม Vientiane บ่ได้ เมื่อยามหวนมาเยี่ยมถิ่นใต้ฟ้าเหนือดินลาวนี่เมื่อใด สุขใจเหลือคำกล่าวขาน โอ้ เสียงจักจั่นเรไรร้องระงมเลยนะครับ ก็จะมีคนมาขายเลขนะครับ วันพุธนะครับหวยลาวออก นั่นก็จะมี ต้องไปตรงโน้นอ่ะตรงน้ำพุอ่ะมันจะสวย เพลงลาวเก่าๆเนี่ยผมชอบมากนะครับ นะฮะ สองฝั่งของเงี้ย เวียงในฝันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวว่างๆจะร้องเพลงเวียงในฝันให้ฟังนะครับ <laughs> แล้วก็อีกหลายๆเพลงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันผมก็ลูกกรุงเนี่ยผมก็ได้นะนับตั้งแต่สุนทราภรณ์สุเทพวงศ์กำแหง ธานินทร์อินทรเทพนะครับลูกทุ่งสายันสัญญา สอนคีรีศรีประจวบ อะไรรังสีเสรีชัยผมได้หมดนะครับบอกเลยลูกทุ่งนี้ โอ้โห อยากให้ได้ผม ฟังผมร้องนะ <laughs> หมอลำก็ได้นะครับ สตริงก็ได้ฮะ อันนี้สวนประตูใส่นะครับก็คือสวนสาธารณะนั่นแหละครับ ตอนเย็นๆพี่น้องคนลาวก็ชอบมาออกกำลังกายกันมาถ่ายรูปนะครับ นักท่องเที่ยวก็นิยมมาเช็คอินตรงนี้นะครับ มาถ่ายรูป สวยงามครับ แล้วก็อากาศเป็นใจด้วยเพราะว่ามันลมเย็นมากเลยนะ <laughs> สวยครับ